เครื่องปั่นน้ำเกล็ด10 นิ้วนะครับ มอเตอร์มิซู1แรง ตัวนี้จะส่งถึงท่านพันอากาศโทภานุพงศ์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ อันนี้เป็นภายในนะครับ ภายในก็จะเป็นใบมีดปัด มีฝาปิด ตัวนี้เป็นมอเตอร์มิซูนะครับ1แรง ก็เดี๋ยว test มอเตอร์นะครับ เครื่องก็จะปั่นแบบนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันเครื่องเปล่านะครับ เราจะเปิดตีไม่นานเพราะว่ามันจะรองรับเวลาเราใส่น้ำแข็งใส่อะไรเข้าไปนะครับ ก็ลักษณะเครื่องเป็นแบบนี้ไปต่อเป็นเบรกเกอร์ติดข้างฝานะครับ ก็ใช้งานได้การใช้งานอาจจะระบี1ที่2ที่3 3อยู่ข้างล่างนะครับ ข้างล่างแล้วก็4อยู่ตรงนี้นะครับ ที่อัดจระบีทั้งหมด4ที่นะครับ ต้องอัดจระบีก่อนใช้งานนะครับ โอเคนะครับ ติดขัดตรงไหนโทรมาสอบถามได้นะครับ เบอร์ผมอยู่ตรงนี้